นี่มาที่ร้านอาหารอบอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปถามคำถามกวนๆข้างในกันนะครับ น้องครับชื่ออะไรครับ
ชื่อนิ่มค่ะ
น้องนิ่มนะครับ จะถามว่า สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สัตว์อะไรเป็นฆาต
ใช่สัตว์อะไรครับคิดว่าสัตว์อะไรโหดร้ายเป็นฆาตกรครับ
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้นะครับชื่ออะไรครับ
ชื่อปุ้ยค่ะ
ปุ้ยนะครับ ถามคำถามนะครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
ฉลามค่ะ
ฉลามผิดครับ ชื่ออะไรครับ
เบนค่ะ
สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
อุ้ยไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ตอบเลยครับ ตอบเสือผิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สิงโต
สิงโตผิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดโอ้โหยังผิดอยู่ครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สัตว์เอ้ย
อันนี้อาจจะตัด อันนี้อาจจะตัดทิ้งนะครับสัตว์ขอชื่อสัตว์ครับ ชื่อสัตว์
อะไรเดียงู
งูนะครับ ผิดครับอย่าเพิ่ง search นะครับ อย่าเพิ่ง search ครับ ปิดเลยครับปิดเลยครับ
ชื่อดาวนินค่ะ
ดาวนะครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ ตอบเร็วครับไม่ต้องคิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สัตว์ม้าน้ำค่ะ
ม้าน้ำผิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
สัตว์อะไรอะอะไรอะ
ผิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
เอามั่วไปแล้วกันเอาอะไรดีวะ เออหมาเป็นฆาตกรได้ไงไม่ได้ หมาใจดีไม่เอา
หมาผิดครับ
ไม่แมวก็ไม่ได้
แมวก็ผิดครับ
อะไรนะไอตัวเฮ่อะวรนุชอะ
วรนุชผิดครับ สัตว์อะไรเป็นฆาตกรครับ
ทำไมอะ
ถูกครับถูก